คือผมมีแฟนคลับที่ตุงให้ผมจริงๆอ่ะ เอาดิ บวก5เห็นปะผมพูดไปเรื่อยผมแพ้ไปเรื่อยอ่ะคุณพี่เพนพรอ่ะก็ยังตุงมาให้ผม5แดงอ่ะ แล้วจะเอาอะไรกับผม หรือจะให้ผมใส่หมวกบาเลนซิก้าก็ได้ผมก็ใส่ได้เนี่ย ผมก็ใส่ได้เนี่ยผมพี่ปริตา ยังจัดมาให้ผมอีก5แดงอ่ะ ผมก็ใส่หมวกได้ ทำไมอ่ะ เป็นหมวกบาเลนด้วย แม่ผมซื้อให้ เนี่ย ผมใส่แบบเท่ๆผมแรปออกมาเงี้ย มันก็อยู่ที่เราอ่ะ ชีวิตอ่ะพี่ปริตาขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยผมพูดไปเรื่อยพี่ปริตาก็ตุ้งมาให้กำลังใจผมเนี่ยผมว่าคนเรามันสามารถทำอะไรก็ได้ไง นี่ ขนาดผมนั่งไลฟ์สดเฉยๆนี่เป็นไงนี่ดูยื่นมายื่นมาอีกยื่นมาอีก นี่เอามาอีกมาอีก นี่เห็นไหม มีของมา อีกนี่เป็นไง ผมต้องทำอะไร +1 เห็นไหม ขนาดผมนั่งไลฟ์สดเป็นไง ก็ผมก็มีขนมมากิน แล้วผมก็กินน้ำแร่ อีเวียน นี่เป็นไง มันไม่ใช่คนธรรมดามันกินน้ำธรรมดาได้แน่มันกินน้ำแร่โธ่ <coughs> เขาบอกแล้ว มันของจริง อย่าอัดไปลงนะ ขอร้องไว้ละ ตอนนี้516ใบ แวะขิงพอยัง พอยัง <coughs> อย่าอัด เท่ากับอัด ขอร้องนะอย่าอัดนะแต่ว่าเดี๋ยวมันดราม่าหาว่าผมเป็นอย่างนั้นจริงนะคนนอกมองเข้ามา บอกไอเด็กคนนี้แม่ง ทำมาแอค อะไรเงี้ยแต่ผมก็แอคอะทำไมอะ กล้าขิงกับน้องนุ่นไหมอะครับไม่กล้าครับ challenge อีกไหมอะใครจะ challenge ล่ะอุ้ยตกใจคิดว่าโดนไปแล้ว ทุกคน มา คือถ้าหนูมันใส่หมวกเนี้ยมันก็น่ารักอยู่เด้อ เนี่ยเห็นปะ นี่มีผมแรปออกมานี่ดูเป็นไง มาอีกแล้วนี่ปั๊บ ปึ๊บรับ
เปิดโชว์เปิดโชว์
ขอบคุณครับ
เปิดโชว์ด้วย
นี่เปิดปั๊บ เป็นไง ชีวิตขาดหวานไม่ได้นะครับ ชีวิตมันขาดหวานไม่ได้โอ้ โอ้ บวก5ไปดิ เนี่ย นั่งอยู่ในรถ ทำไม พี่รักของมึงครับ เห็นแล้วมันเคี้ยวจริงเลย ทุกคนว่าอ่ะ ทุกคนดูอันนี้แวะคุยก่อนอ่ะพักตุงก่อนก็ได้อ่ะคุยก่อนจะหาว่าอยากได้ตุงเดี๋ยวแต่ก็ตุงมาก็เอา เนี่ย6 ชิ้นเนี้ย ทุกคนคิดว่าผมจะ กินอันไหนก่อน อ่ะแต่ผมมีในใจผมสัญญาว่าผมจะไม่โกหก เห็นไหมทุกคนน่ะ ต้องคิดว่าผมอยาก กินสีม่วง สีม่วงมันเป็นบลูเบอร์รี่มันเปรี้ยว ถ้าเป็นโดนัทนะแต่ผมบอกเลยอันเนี้ยไม่ได้ตอบเอาใจคือถ้าผมตอบอันเนี้ย คือทุกคนก็จะแบบนี่อะไรอย่างงี้คิดว่าผมเอาใจแต่ผมพูดจริงๆคือผมจะกินอันนี้ นี่เป็นไง ผมกินอันนี้เนี่ย มันแบบมันมีข้างนอกอะแล้วมันแบบ มันแบบว่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมีอันเนี้ย อุ๊ยอะไรอะถูกจำกัดบางส่วนแล้วอะไรเนี่ยอย่าทำกันแบบนี้ พอไม่โชว์ของ ขิงมากโดนต่อปิวอีก จบ ขอบคุณพี่ติ๊กด้วยนะครับที่เอาของมาเสิร์ฟนี่ อุ๊ยหมวกหลุดแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเทอยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับอากงอาม่าที่มาเมืองไทย ไปต่อครับทุกคนตอนนี้522ใบแล้วนะ Welcome to Thailand นี่คือดินแดนที่ศิวิไล เร็ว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 ทุกคน ไปที่600ก่อนเป้าหมาย ทุกคนไปที่600ก่อน Welcome to Thailand นี่คือดินแดนที่มีไล <coughs> มาหนึ่งแดงแล้ว let's go ใครมานี่ หนึ่งแดงขอบคุณครับ ใครวะนี่ เขาเป็นใครเนาะ challenge น้องนุ่นก็สนุกดี ตอนนี้ไม่มีคนตรงเลย แม่เพิ่มให้หนึ่งแดงขอบคุณครับ คนนี้ก็ยังไม่ครบเหมือนกัน <coughs> งั้นเราต้องไปเลขกลมๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาจะไปซ้อมกันแล้วอะ ดูมีคนมา
แม่มันผิดที่บ้านฉันมันจน
ของมาส่งเขา
เอาอะไรวะ
เอารถไปล้างครับพี่
โอ้โหมาตอนนี้เลยไปล้างให้กี่โมงกี่ยาม
นัดไปแล้ว
เชน นี่คือดินแดนในสีวิไล นัดกี่โมงครับ
นัดไป4 โมงครับ
4 โมงแล้วมากี่โมง นัดที่ไหน523 ใบ ทุกคน ตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวผมต้องมันเขาจะไปซ้อมแล้ววะลิเกไม่มีใครเดินแล้วสงสัยเข้าไปซ้อมแล้ว ผมต้องไปซ้อมแล้ว เราจะสต็อปไปเท่าไหร่อะ บวก2ตอนเนี้ยได้525บวก5 530ทุกคนครับขอบคุณครับ ตอนนี้530แล้วเดี๋ยวน้องเชนต้องเอารถไปล้าง งั้นเราปิดไว้ก่อน เราพักไว้ก่อน นะ คนตอนคนชุดเหลืองลำเสร็จ โอเค โหน้องนุ่นได้688ละ โอเคครับเดี๋ยวผมหยุดไว้ที่538 530ก่อน530โอเค เดี๋ยวผมลงไลน์ก่อน ได้กี่ใบแล้วครับได้530ใบครับ530ใบครับโอเคเดี๋ยวค่ำมาใหม่ทุกคนเดี๋ยวค่ำมาใหม่ผมไปซ้อมก่อน เดี๋ยวผมไปซ้อมก่อน นี่อุ้ยมาอีก2เดี๋ยวก่อน532 ทุกคนช่วยจำด้วยนะ532โหแม่น้อยเพิ่งมา แม่น้อยไปไหนอ่ะ แม่น้อยมา แล้วแม่ เพิ่งเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อน ว่าเขา <coughs> อะไรถึงไหนยังไงละ <coughs> งั้นดึกดึก ได้ครับ <coughs> โอเคครับงั้นดึกๆเนาะ หรือไงเดี๋ยวเพราะแม่น้อยต้อง challenge ใช่ไหมล่ะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว แม่น้อยต้อง challenge มันต้องอันนี้อยู่แล้ว ช่วงเย็นแม่ว่างโอเคโอเค แม่เดี๋ยวช่วงเย็นเย็นนะกัน มีทุกอย่างอยู่แล้วชีวิตมัน ไอพีชมาดิไอพีชซ้อมยังอ่ะ ซ้อมยัง ยังไม่ซ้อม ซ้อม6 โมง โชคดีนะ ยังไม่ซ้อมนี่ว่า ทุกคนผมยังไม่ลง เดี๋ยวผมไปหาจุดวางของก่อน ตอนนี้ก็เริ่มหมั่นเคี้ยวพี่ติ๊กแล้วว่าพี่ติ๊กเอาของอะไรมาให้เยอะแยะต้องเดินถือไปเอง รอเล่นนะ เขาบอกว่ามาให้กินยังบ่นอีก สรุปไง ก็จัดมาดิ นี่เขาซื้อมาให้นี่300
ทีนี้กูฟังไม่เป็น กินแล้วหน้าหรือกินอะไร
เดี๋ยวก่อน
ถือป่ะช่วยถือไหม
ดีมาก เดี๋ยว โอ้ยแล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
เอาไว้ไหนข้างบนเหรอข้างบนไงทำรางวัลจะไปนั่งทำรางวัล
โอเคพี่ฝากมาก่อน
โอเคค่ะ
ต่อเลย แป๊บนึงเดี๋ยวโชว์ก่อน
ไม่เป็นไร
นี่
ผมจ่ายเงินอยู่นี่สั่งหักหักเลยวะ
ล้มผมเนี่ย
เดี๋ยวไปโกนหัวเลยนะเราอ่ะหมดครับ
อย่างนี้เฮ้ย
เบิร์ดจะเบิร์ด
ไม่เอาเตรียมไว้เฉยจะได้ไม่ต้องเปิดอีกเอา
เอาขายาว
เนี่ยมันเป็นไป
สัปทน นี่
เนี่ยสับปะดน
อันนี้ฮะปะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ถือไวเลยนะ
แต่แรง
เอา
ป้ายออกมาดิ
นี่โชว์ป้ายหน่อยตะป้อม
ชื่อคุณแม่พิสมัย
ชื่อไหนก็มีอันเนี้ย ตุ่มป้อมไม่ฟัง นี่ อ้าว
เนี่ยเห็นไหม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 ยัดเห็นไหมครับ เพราะเขายังยัดกันไม่เสร็จครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันไหนอันนี้ผม
แม่มาจากท่าเสาอ่ะแม่ เซตเดียวกันเลย
แป๊บนึงนะ
แต่แม่ทำรูปมาหน้าสวย
อันนี้ตอนงานบวชของนุเหรอ
ใช่
หันป้ายมานี่หันป้าย
พี่
อีก
เอานู่นมาข้างหน้า
โค้งสื่อออกมา
นี่
โอ้โหตัวมีแค่นั้น
มึงเคยสร้างไหมมึงเคยสร้างไหม
เคยถือหนูเคยถือด้วยแม่เคยถือป่ะ
นี่ เห็นชื่อไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
พันยมจินดา
จักรพันธ์เผ่าล้วนงามเนี่ย ทำไว้ให้เนี่ย ทำมาถวายวัดไว้ตอนบวช นี่ไงแนทชื่อแนทก็มี แนทเนี่ย วีรพงศ์
เช้าเอวเขาสั่ง
นี่นายสมนึกวีรพงศ์และนางสาวพิสมัย
ถือปล่อย
ไม่เป็นนะ เพพ่อ
เลย
งาม
เอาไหนวะ
สวย มาก
แล้วสาวเมื่อกี้ใครถือไปไหน
เฮ้ยสาวสวยเนาะสามสาว
เมื่อกี้ใครถือทำไปไหนออก
แล้วก็ไปหาหมอนมาใบนึง
อ๋อลิเกอยู่ในนี้เต็มเลย
อะไรไม่เห็นหน้าเวทีเยอะอะไรจ๊ะ
เธอกอดกัน